ไฟแดงเป็น สิ่งสำคัญ ที่ต้องรอคอย และก็ไฟเขียวเป็นโอกาส แห่งการเดินทาง ทั้งไฟแดงและไฟเขียว เป็นสัญญาณในการเตือนให้เราได้อยู่ร่วมกันหรือว่าการใช้เส้นทางจราจร ที่ มีการแบ่งปันซึ่งกันและกัน ทำไมต้องมีไฟแดง ก็ถ้ามีแต่ไฟเขียว ในเมื่อ ที่เป็นสี่แยกสามแยก ต่างๆ ต่างคนต่างไปอะไรจะเกิดขึ้น <laughs> สามแยกสี่แยก intersection ต่างๆเหล่านี้ มันจึง ต้องเป็นสาเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลง และการแบ่งปัน เราจึงมีไฟเขียวไฟแดง ชีวิตก็เช่นเดียวกัน <laughs> เราก็ต้องรู้จักหลบเป็นปีกรู้จักหลีกเป็นหาง เขาเรียกว่านั่นคือ เบื้องบนท้องฟ้านภาอากาศที่มี นกต่างๆเราเหรอครับเราก็ต้องใช้มีปัญญา มีความคิดแล้วก็มีความละเอียดอ่อน โยนอ่อนโยนไม่ใช่อ่อนแอ อ่อนโยนแล้วก็มีการแบ่งปันในสิ่งที่เป็นไปได้แล้วก็ โอกาส สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตของคนเราทั้งหมดเลย เราก็ต้องแบ่งปันแล้วก็ดูเหตุการณ์ดูเหตุผลดูทิศทางแล้วก็ ดูความเป็นไปได้คือสิ่งหนึ่งของชีวิตและก็ ต้องระมัดระวังอยู่เสมอในโลกใบนี้ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคน ทำอะไรก็จงสำเร็จสำเร็จแล้วก็จงสำเร็จ เปรียบได้ว่าเป็นช้างชัยโยช้างโชคดีช้างแห่งความสำเร็จวันเสาร์ที่มีพลังอย่างนี้นะครับ